ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 3 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็สินำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาชมงัวใส่เข้าขุนนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนว่าเป็นวัวส่งฟรี 200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรที่ทางคอกส่งให้ฟรีแล้วทางคอกก็สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศ งัวที่เห็นยืนอยู่ต่อหน้าผมนี่ตัวใดหมองใดจุดใดมีตำหนิผมก็สิบอกกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องสนใจครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้นำพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาชมงัวครับเป็นงัวจังไหนครับพี่น้องครับ ผมสิขายราคายืนสนามเลยเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่า ผมแถมส่งฟรีให้200กิโลครับที่เห็นยืนอยู่หน้าวิดีโอผมนี่ เป็นวัวผู้รุ่นเขาขุน อายุ15 เดือนบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับแขนลาขาเกิงบ่มีตำหนิยักโตครับพี่น้องครับ ขายยกได้อครับพี่น้องครับบ่ได้ขายแยกครับชุด3โตนี่ขายยก ตัวละ 12,500 บาทครับนี่ครับ ยก3โตนะครับพี่น้องครับ 12,500 บาทต่อตัวครับพี่น้องครับ ผมกับบริการส่งฟรีให้อย่างที่นำเรียนครับนี่ครับราคายืนสนามเลยครับพี่น้องครับบ่ต้องเสียผมก็ได้ออกไปสำรวจเมืองก็ได้ครับพี่น้องครับว่างัวผู้รุ่นนี้เขาขายกันจักบาทครับงัวผู้นี่ มันสิเป็น ตัวมีราคากว่างัวแม่ครับพี่น้องครับนี่ครับท่านใดมองหาเขาขุนปล่อยหัวปล่อยสวนหาไปกินอาหารระยะสั้น3 เดือนหรือว่าปีหนึ่งนี่ก็ลองพิจารณาเมืองเด้อครับพี่น้องครับ ครับนานๆในมาที่ครับอันนี้งัวบ้านๆครับผมเพิ่งไปซื้อมาบางหันครับพี่น้องครับ ก็ มาลองเปิดใน YouTube มึงเปิดราคาสนามเลยครับเพราะว่ามันไปสนาม ก็ ไปขายราคานี่ก็ไหมครับพี่น้องครับ 12,500 บาทนี่ครับต่อตัวเด้อครับพี่น้องครับย้ำว่าต่อตัวเด้อบ่แม่น3ตัวเด้อครับตัวละ 12,500 บาท กฎกติกานั่งข้อก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด้อครับพี่น้องครับมักอีหลีโทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ บ่มักก็แชร์บอกผ่านครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นเข้าใจผู้เพิ่นเคยเลี้ยงงัวเถิก กะสิเข้าใจราคาอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ รุ่น3ตัวครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็เฮ็ดเป็น2คลิปอีกเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องรับชม แบบว่านานๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่ไปหาหมูเพิ่นนึงครับ ไปลูกไป นี่แหละครับเขาเอิ้น บามันไทยไงสายพันธุ์เพิ่นครับพี่น้องครับก็สิประมาณนี้แหละครับรุ่นเขาขุนครับพี่น้อง ผู้ใดขุนใส่น้อยก็ลองพิจารณาเมืองนายห่างใดขุนใส่น้อยก็ลองพิจารณาเมืองเด้อครับพี่น้องครับ ยกเมด นี่ตัวละ 12,500 บาทพ่อแม่พี่น้องก็คูณ3เอาครับ กฎกติกาของทางของเฮากะว่างไว้เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจครับมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ ถ้า โทรแล้วบ่เอานี่ มันเกิดความเสียหายครับพี่น้องครับ มันเกิดความเสียหายแน่นอน เพราะว่าทางเฮานี่เดินทางไปโดยบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้น ถ้าผมว่าไปลงรถหอดบ้านปุ๊บโทรจังใดก็บ่รับ เห็นรับแล้วเห็นโตแล้วว่าบ่เอานี่ แย่มากๆเลยครับพี่น้องครับก็ฝากด้วยนะครับ ถ้ามั่นใจว่าเจ้าของ บ่มักบ่ซื้อดอกกะ บ่ต้องโทรมาสั่งกันครับพี่น้องครับบ่ว่ากันครับ มาก็ต้องซื้อไปครับพี่น้องครับ ครับลองพิจารณามึงครับขายราคาสนามเลยครับงัว3ตัวนี่ครับพี่น้องครับแถมส่งฟรีให้200 กิโลเมตรครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ